ใครที่นี่ครับที่ติดอยู่ในกับดัก friendzone บ้างครับอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปได้มากกว่านี้อยากจะเป็นคนที่เขารักอยากจะเป็นคนคุยอยากจะเป็นแฟนแต่ความสัมพันธ์มันก็ได้แค่นี้ติดอยู่แค่เป็นเพื่อนที่เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแต่ว่าไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปไกลมากกว่านี้ใครบ้างครับที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ผมบอกนะครับว่าคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ถ้ามันยังไม่ลึกเกินไปคุณยังมีโอกาสออกมาได้หรือต่อให้ลึกแล้วนะมันยังมีโอกาสเลยถ้าหากคุณพยายามเอาวิธีที่ผมจะบอกในวันนี้ไปใช้แบบเนียนนะมันก็มีโอกาสพลิกเกมได้ครับซึ่งวันนี้ผมจะบอกครับว่ามันคือวิธีอะไรแต่ก่อนอื่นครับต้องบอกสูตรก่อนว่ามันมีสมการของ friendzone ครับที่ว่าถ้าหากคุณตกในสมการนี้เมื่อไหร่เนี่ยนั่นแปลว่าคุณกำลังตกใน friendzone ครับนั่นก็คือถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีความขี้เล่นกับคนนี้ตลกขบขันโอเคเขาชอบคุณและถ้าคุณมีความสม่ำเสมออีกเป็นคนที่แบบเอาแน่เอานอนได้โอเคเขาก็ชอบคุณและถ้าหากว่ามีความคลิกอีกความถูกชะตาความเข้ากันได้โอเคเขาก็ยิ่งชอบคุณเข้าไปใหญ่คุณสังเกตเห็นไหมว่าไอ้สามองค์ประกอบเนี้ยถ้าเกิดว่ามีเขาจะชอบคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสามองค์ประกอบนี้แล้วคุณไม่มีความโรแมนติกเลยนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นครับอันนี้คือสูตรของแมทธิว ฮัสซี่ครับคนที่เขามีชื่อเสียงเรื่องการเป็นที่ปรึกษาด้านความรักแบบระดับโลกเลยซึ่งคุณสังเกตไหมว่าจุดสำคัญมันคือความโรแมนติกถ้าหากว่าคุณมีไอ้สามอย่างเมื่อกี้แล้วคุณมีความโรแมนติกอีกความสัมพันธ์นี้จะหลุดออกจาก friendzone ทันทีครับคุณฟังนี้คุณอาจจะงงคุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบครับคุณถึงจะเข้าใจวิธีการออกจาก friendzone ข้อที่หนึ่งครับคือคุณต้องอ่อยครับคุณจำได้ไหมครับว่าคำว่าโรแมนติกถ้าหากว่าเขาชอบคุณสามประเด็นนั้นแต่คุณไม่มีคำว่าโรแมนติกเท่ากับว่าจบการอ่อยนี่แหละที่มันทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนถึงต้องคอยเป็นห่วงทำไมเพื่อนถึงต้องแบบมีมุกหยอดแบบนี้ทำไมเพื่อนถึงแบบว่าชอบโดนเนื้อโดนตัวเราเห็นไหมว่าความอ่อยพวกนี้มันทำให้คนที่อยู่ในสถานะเพื่อนเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกสงสัยและอยากหาคำตอบได้ซึ่งบางคนเวลาอยากหาคำตอบเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรก็แปลว่าเขาก็ต้องนึกถึงคุณไงแล้วคนที่นึกถึงคุณในเวลาที่ไม่อยู่กับคุณถามว่าสถานะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมครับแน่นอนว่ามันต้องมีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าใครอยากรู้เทคนิคการอ่อยแบบมีสคริปต์เลยว่าเฮ้ยต้องพูดยังไงต้องทำอะไรจริงๆผมมีในคอร์สชื่อ DeepChat ครับเป็นสคริปต์ร้อยๆข้อเลยว่าเฮ้ยวิธีการที่กูจะทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขารู้สึกเอ๊ะรู้สึกสงสัยและอยากหาคำตอบกับคุณและสามารถหลุดจาก friend zone ได้เนี่ยคุณต้องทำยังไงซึ่งหากว่าใครสนใจนะตอนนี้อยู่ช่วง Early Bird ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นซึ่งปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถม อีบุ๊กมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีไปเลยเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นครับใครสนใจก็แอดมาที่ ไลน์ แอท chong charis ได้เลยครับอ่ะมาข้อต่อไปครับข้อที่สองวิธีหลุดจาก friend zone ก็คือคุณต้องสร้างความไม่แน่นอนครับคุณจำที่ผมพูดเมื่อกี้ได้ไหมว่าเวลาเราอ่อยเขาอะมันจะทำให้เพื่อนคุณเนี่ยเกิดความรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะมันคิดอะไรกับเราหรือเปล่าแล้วคุณรู้ไหมว่าสมองของมนุษย์เรานะชอบมากครับความไม่แน่นอนเพราะอะไรเพราะความไม่แน่นอนมันคือความสนุกความตื่นเต้นความท้าทายทำไมคนเราถึงชอบดูบอลเพราะดูบอลเราไม่รู้เลยว่าลูกบอลมันจะไปตรงไหนใครจะชนะทำไมคนเราถึงชอบเล่นเกมเพราะเราไม่รู้เลยว่าการเล่นเกมตาเนี้ยเราจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะคนเรามันต้องแพ้ชนะเดาไม่ได้แบบนี้ถึงจะมีความสุขสารโดปามีนในสมองมันหลั่งซึ่งในสารโดปามีนเนี่ยเขาเรียกกันว่าสารแห่งความรักครับคนเราเวลามีความรักความหลงใหลกันเราจะหลั่งสารโดปามีนเนี่ยออกมาเยอะมากๆซึ่งไอสารตรงนี้แหละจะเป็นตัวพลิกเกมให้คุณที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนคุณกลายเป็นคนที่เขาแอบตกหลุมรักคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวได้ ซึ่งคุณก็ต้องสร้างความไม่แน่นอนให้เป็นจากการอ่อยนี่แหละ ซึ่งในคอร์ส DeepChat มีสอนหมดแล้ว ต่อมาข้อที่สามครับคือสร้างความผูกพัน การใช้เวลาดีๆร่วมกันทำนู่นทำนี่ด้วยกัน สิ่งพวกนี้ครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเหนียวแน่น ถ้าหากว่าคุณมีทั้งการอ่อย มีทั้งการสร้างความไม่แน่นอนให้เขาสงสัย และคุณยังมีความผูกพันอีก และเขารู้สึกเขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณ คุณก็ถือว่าคุณมีแต้มต่อในการใช้เวลากับเขา และความผูกพันเนี่ยมันก็ทำให้มนุษย์เราเนี่ยหลั่งสารออกซิโทซินออกมาเหมือนกัน ซึ่งสารนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นสารที่สำคัญมากกับความรัก เพราะอะไร คุณรู้ไหมว่าเวลาแม่คลอดลูกออกมาเนี่ยแม่จะหลั่งสารออกซิโทซิน ก็คือสารแห่งความผูกพันเนี่ยออกมาเยอะที่สุด มันจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกผูกพันกับลูกมากๆเวลาคลอดลูก เพราะอะไร เพราะสารพวกนี้มันทำงานเยอะมากๆ หรือเวลาที่ผู้หญิงมีอะไรกับผู้ชายนะ แล้วถึงจุดสุดยอดนะ สารแห่งความผูกพันเนี่ยจะออกมาเยอะมาก จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงเวลามีอะไรกับผู้ชายเสร็จแล้ว ถึงรู้สึกดีและไว้ใจรักผู้ชายมากขึ้น เพราะว่าสารแห่งความผูกพันเนี่ยมันทำงาน ซึ่งคุณก็ต้องมาใช้เวลาร่วมกับเขาเพื่อให้สารแห่งความผูกพันเนี่ยมันทำงานมากขึ้น และความรักมันจะเกิดครับต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือหากิจกรรมที่สนุกๆทำด้วยกันครับ เพราะว่ากิจกรรมที่ตื่นเต้นท้าทาย มันจะทำให้เกิดสารอะดรีนาลีนขึ้นมาครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมทหารผ่านศึกที่เขาแบบว่าไปรบด้วยกันน่ะทำไมเขาถึงรักกันมาก ก็เพราะว่าเขาผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน สารอะดรีนาลีนนี่ผมบอกเลยนะพุ่งพล่าน เขาถึงเกิดความรู้สึกรักกันเหมือนครอบครัวไง เพราะว่าเขาผ่านความเป็นความตายกันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ซึ่งสารเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อความรักในช่วงเริ่มต้นมากๆ คุณก็ต้องพยายามไปหาความตื่นเต้นให้กับเพื่อนคนนี้ที่คุณชอบ มันมีโอกาสเปลี่ยนให้เป็นความรักได้ครับ และต่อมาข้อที่ห้า เมื่อคุณทำทั้งหมดสี่ข้อข้างบนแล้วนะ คุณต้องแสดงออกให้มันชัดเจนครับว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เพื่อนนะ และที่สำคัญคืออย่าให้คำปรึกษาเรื่องความรักเด็ดขาด ถ้าเพื่อนที่คุณชอบมาถามเรื่องความรักกับคุณ ให้คุณทำท่าทีหึงเบาๆ หรือว่าไม่ค่อยอยากตอบ หรือว่าคนนั้นน่ะไม่เห็นหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้เขารู้สึกว่าเออคุณดูหึงหึงเขา แต่คุณไม่เคยแสดงอะไรท่าทีอื่นกับเขานะ ทำไมดูเหมือนหึงแปลกๆดูหวงแปลกๆ ไอ้จุดประเด็นพวกนี้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่าง และความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสพลิกล็อกได้ครับ ซึ่งหากว่าคุณทำทั้งหมด ห้า ข้อนี้ได้ เนี่ยจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์พลิกเกมได้จาก friend zone กลายเป็นแฟน กลายเป็นคนคุยได้ หากว่าคุณทำพวกนี้แบบเป็นนะและแนบเนียนจริง ซึ่งผมบอกเลยว่าบางทีมันไม่สามารถผิดพลาดได้ ถ้าผิดพลาดทีคุณเสียเขาไปเลย ผมถึงบอกเลยว่าถ้าเราอยากทำให้เก่ง มันต้องมีสคริปต์คุณเอาไปทำตามได้เลยในคอร์ส DeepChat ถ้าว่าใครสนใจก็รีบสมัครกันเข้ามาครับ ก่อนราคาโปรโมชั่นจะหมด ซึ่งจะหมดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดมินแอด chong charis และแคปหน้าจอราคาโปรโมชั่นนี้มา แอดมินจะให้ราคาพิเศษกับคุณ รีบสมัครกันเข้ามาครับ ก่อนโปรโมชั่นหมด แล้วพบกันครับ ผม chong charis ครับ